พี่น้องประชาชนครับ วันนี้ขอพูดถึงอาจารย์ออสนะครับ ผมกับอาจารย์ออสเนี่ยนะครับ ไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อน แล้วก็ไม่เคยให้ค่าอาจารย์ออสมาเลย วันหนึ่งอยู่ๆอาจารย์ออสมาไลฟ์สด พูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ผมจะบอกอาจารย์ออสว่าในคดีครูจอมทรัพย์ ผมทำคดีครูจอมทรัพย์เมื่อสิบปีที่ผ่านมา ผมยังไม่เคยรู้จักอาจารย์ออสเลยนะครับนะ เรื่องเมฆมังกรบิน ผมก็เป็นคนที่ไปร้องเมฆมังกรบิน ส่วนอาจารย์ออสนะครับ บอกว่าผมติดต่ออาจารย์ออสไปนะ ผมอยากถามอาจารย์ออสว่า ผมติดต่อตอนไหนครับ คุณไปยุ่งเรื่องเมฆมังกรบินก็เรื่องของคุณ แต่คดีครูจอมทรัพย์เนี่ย ผมเป็นคนเดียวในประเทศไทย ที่ถูกด่าสองล้านกว่าคอมเมนต์ ที่เป็นคนยืนยันว่าจอมทรัพย์เป็นแกะ ไม่ได้เป็นแพะ คนเดียวในประเทศไทย แล้วเกี่ยวอะไรกับอาจารย์ออสครับ ผมถามหน่อย อาจารย์ออสมาด่าผมว่าเป็นคนหิวแสง เป็นชมรมที่เหลือทำหัวล้าน อาจารย์ออสเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า คุณไปหาอาสนธิ คุณจะไปด่าเดชาก็ด่าไป คุณไปด่าตั้มก็ด่าไป แต่ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาจารย์ออสตอนสมัยคุณด่าพี่หนุ่มกรรชัยนะ คุณก็ด่าพี่หนุ่มกรรชัยเละๆเสียหายพอคุณไปคืนดีกันนะ คุณก็เอาผมไปด่า แล้วผมถามว่าพลตำรวจพันพันตำรวจโทเรืองยศเกษรบัวเนี่ย เขาไม่ได้บ้านแตกสลายขาดเพราะผม เขาถูกกล่าวหากับผมในเรื่องของการคัดทะเบียนราษฎร์หรือการลงประจำวันเป็นเท็จ ซึ่งขณะนี้ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ยกฟ้องผมกับพันตำรวจโทเรืองยศเป็นผู้บริสุทธิ์ในเรื่องของกะโหลกแดงในเรื่องของการคัดทะเบียนราษฎร์เรื่องของการนะครับลงประจำวันย้อนหลังศาลอาญาทุจริตภาคหนึ่งก็ยกฟ้องเรืองยศเกษรบัวเป็นผู้บริสุทธิ์ยกฟ้องผมด้วยนะครับ ผมจะจะบอกถามอาจารย์ออสว่า คุณไปฟังด้วยที่ศาลอาญาทุจริต คุณก็รู้ว่าศาลยกฟ้องเรืองยศเกษรบัว ผมไม่ทำอะไรให้เรืองยศเกษรบัวถึงบ้านแตกสลายขาด คุณอย่าพูดความดีเอาตัวใส่ตัวเอาความชั่วใส่คนอื่น ผมไม่เคยให้ราคาอาจารย์ออสเพราะผมไม่เคยสนใจอยู่แล้ว วันที่คุณไปศาลอาญาทุจริต คุณไปฟังคำพิพากษา ตอนนั้นคุณกับหนุ่มกรรชัยยังไม่ได้คืนดีกันนะ คุณอยากจะเอาชนะทนายตั้มอยากจะเอาชนะเดชา ก็เอาไปมันไม่เกี่ยวกับผม แต่อย่าพูดความดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ถ้าคุณลูกผู้ชายจริงผมโทรศัพท์ไปหาคุณทำไมคุณไม่รับสายผมล่ะ คุณยังมาฝอกบอกทนายความของผมส่วนตัวด้วยว่า ผมให้กำลังใจพี่อัจฉริยะนะแต่คุณไปไลฟ์สดด่าผมเนี่ยว่าเป็นประธานชมรมหัวล้าน หิวแสง ผมอยากถามว่าคุณเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าเป็นอาจารย์เนี่ย พูดอะไรให้มันตรงกับความจริง อย่าเอาความดีใส่ตัวเอาความชั่วใส่คนอื่น ผมอยากฝากพี่น้องประชาชนไปดูได้เลยครับว่าอาจารย์น็อตไลฟ์สดถึงผมไหม ว่าประธานชมรมหัวล้านหิวแสง ไปร่วมกับพวกทนายตั้มร่วมกับเดชา ผมอยากจะบอกว่า นะครับ นะ อาจารย์ออสเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะเรื่องครูจอมทรัพย์อ่ะ ผมอยากจะบอกนะครับว่า เดชาไม่เคยเรียกเงินพุ่มกับโจ้ สิบล้านหรือแม้แต่บาทเดียว ผมเป็นผู้รับมอบอำนาจจากพุ่มกับโจ้ ผมถามไอ้โจ้ว่าโจ้ เดชาเรียกตังค์มึงหรือเปล่าวะ โจ้บอกไม่มี เดชาไม่ได้เรียกเงินพุ่มกับโจ้ แม้แต่บาทเดียว ผมเป็นทนายความทีมกฎหมายให้กับผู้กำกับโจ้ในการดำเนินคดีเอกปปง ผมจึงยืนยันว่า เดชาไม่ได้เรียกเงินผู้กำกับโจ้สิบล้านบาท ผมคิดว่า เรื่องนี้เป็นการเข้าใจผิด นะ คนที่ปั่นผมก็รู้ว่าเป็นใคร แต่ผมยืนยันให้อาจารย์เดชาว่า อาจารย์เดชาไม่ได้เรียกเงินผู้กำกับโจ้สิบล้านบาทแน่นอน เรื่องนี้ผมได้รายงานผู้ใหญ่ไปแล้วว่า แล้วผมก็บอกอาสนธิไปแล้วว่า เดชาไม่ได้เรียกเงินผู้กำกับโจ้สิบล้านบาท เพราะผมเป็นทีมทนายความของโจ้ นะผมถามโจ้มาตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ย เราต้องแยกแยะนะครับ เรื่องไหนอาจารย์เดชาไม่ผิดก็ต้องไม่ผิด เรื่องไหนอาจารย์เดชามีปัญหาก็ต้องรับต้องรับสภาพ ผมไม่ได้เกี่ยวข้อง อาจารย์ออสอย่ามั่ว นะครับ ผมไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองคุณมาก่อน นะ คุณจะทำอะไรก็ว่าไป คุณจ้างคนไปตีหัว นะคลิปก็มีอยากฟังคลิปไหม ผมก็ไม่เคยไปก้าวก่ายผมก็ไม่เคยเอาคลิปคุณมามาเล่น ผมไม่เคยเอาเรื่องคุณมาเล่นเลยแต่คุณไปไลฟ์สดว่าผมเป็นประธานชมรมหัวล้านเนี่ย นะผมรับไม่ได้แล้วก็เรื่องของครูจอมทรัพย์ผมยังไม่รู้จักคุณเลย ผมจะถามให้ว่าผมยังไม่รู้จักคุณเลยนะฝากอาจารย์ออสด้วยว่าถ้าเป็นลูกผู้ชายอ่ะนะ ขอโทษผมด้วย นะครับ แมนแมนหน่อย นะไม่ใช่ว่าคืนดีกับหนุ่มกรรชัยแล้วก็มามามาเล่นงานผมว่าผมหิวแสง นะครับคุณก็ไม่ใช่ว่าแหม อย่าให้ผมเหลาเลย นะ อย่าให้ผมพูดดีกว่า พี่น้องประชาชนครับ ใบอนุญาตสคบ นะครับที่ดิไอคอน ผมได้ไปร้องนะครับต่อปปปให้ดำเนินคดีกับ คนที่ออกใบอนุญาตดิไอคอน แล้วก็ได้รับข้อมูลจาก คณะกรรมการสคบชุดใหม่นะครับยืนยันว่า ไม่เพิกถอนใบอนุญาตสคบให้กับบริษัทดิไอคอนนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนครับคิดดูสิครับว่า ขนาดกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย ยังได้ไปแจ้งข้อหาดิไอคอนกรรมการผู้จัดการตามมาตราสิบเก้าซึ่งมีความผิด นะครับตามพระราชบัญญัติตลาดขายตรง แต่สคบอยากจะฝากถึงรัฐมนตรีน้ำจิรพรสุทธิภัย ทำไมเรื่องนี้ทำไมถึงไม่ยอมเร่งรัดในการเพิกถอนใบอนุญาตสคบของดิไอคอนกรุ๊ป จนกระทั่งกิตอนงค์เอาไปกล่าวอ้าง ถึงรัฐมนตรีน้ำรวมทั้งพ่อรัฐมนตรีน้ำ และถ้าท่านรัฐมนตรีน้ำกำกับดูแลสคบไม่ดำเนินการเพิกถอนใบอนุญาตดิไอคอน แล้วจะให้สังคมไม่สงสัยได้อย่างไรผมถามหน่อย สคบมีเทวดาแน่นอน ไปดูได้เลยว่าผมออก รายการเนี่ยนะครับผมยืนยันว่าสคบมีการซื้อขายใบอนุญาตได้ก่อนปีหกหนึ่ง สคบมีการเก็บรายเดือน ถ้าหากสคบไม่มีนอกมีในทำไม ดี เอส ไอ แจ้งข้อหามาตราสิบเก้าแล้วนะครับแล้วก็มีการแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่แล้วกับบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปทำไมสคบถึงไม่ยอมเพิกถอนใบอนุญาตดิไอคอนกรุ๊ปถ้าคุณไม่มีนอกมีใน พี่น้องประชาชนครับสคบถ้าไม่มีนอกมีในทำไมถึงไม่เพิกถอนใบอนุญาต สัปดาห์นี้ผมติดขึ้นศาล นะครับสัปดาห์หน้า ผมจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษ กับรักษาราชการ รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการ สคบ คุณทรงศิริ ในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการให้เพิกถอนใบอนุญาตสคบของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปตามมาตราสิบเก้า นะครับ ผมจะไปดำเนินคดีกับทรงศิริอีกคนหนึ่ง นะแล้วก็ผอ.ขายตรงและตลาดแบบตรงอีกคนหนึ่ง และท่านรัฐมนตรีนะครับ รัฐมนตรีจิรพรสุทธิภัยยังไม่มีการเร่งรัดคดี ไม่มีการเร่งรัดในการ เพิกถอนใบอนุญาตสคบเหมือนที่เคยเพิกถอนใบอนุญาตนะครับบริษัทอื่นๆท่านรัฐมนตรีก็ต้องอาจเป็น คนที่ผมกล่าวหาด้วยก็ได้นะครับ ผมเรียนนะครับว่า รัฐมนตรีผมก็ดำเนินคดีมาทุกคนนะหลายคดีเราดำเนินคดีมาหมด นะครับ ท่านเพิกเฉยละเลยไม่ได้ ผมโทรโทรหาเลขาท่านรัฐมนตรีน้ำ ท่านก็รับปากผมว่าภายในหนึ่งเดือนนี่มันเกินหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ที่สคบยังไม่มีการเพิกถอนใบอนุญาตดิไอคอน ถ้าคุณเพิกถอนใบอนุญาตดิไอคอน ผู้เสียหายทั้งหมดหกแสนคน ก็จะออกมาแจ้งความจำนวนมาก ทำไมคุณไม่กล้าเพิกถอนใบอนุญาตดิไอคอน วันนี้ ผู้สื่อข่าวหลงกล มีการเปิดคลิปดำเนินคดีกิตตินงค์ดำเนินคดีฟิล์มรัฐภูมิ ก็ว่าไปผมไม่ได้สนใจ แต่ทำไมไม่เพิกถอนใบอนุญาตดิไอคอน พี่น้องประชาชนครับอย่าหลงเกม บ้านเรานะครับหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะครับ ทนายความดิไอคอน วางกลยุทธ์ ในการตกเหยื่อ กิตตินงค์นะครับ ทำเรื่องทุจริตในการตบทรัพย์มานานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา มีการจ่ายเงินสินบนให้กับสคบมีการจ่ายเงินซื้อใบอนุญาตสคบเรามีพยานยืนยันได้เรามีหลักฐานยืนยันได้ว่าร่วมกับอดีตสามีที่เป็นตำรวจปคบในการตบทรัพย์ผู้ประกอบการในการตบทรัพย์นะครับแบ่งเปอร์เซ็นต์จากผู้เสียหายนะซึ่งเรื่องนี้ สคบเนี่ยทำไมกิตตินงค์ถึงกล้าอ้างเพราะสคบมีนอกมีในกับกิตตินงค์ อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า สัปดาห์นี้ ผมจะทวงถามคำตอบนะ กับรัฐมนตรีจิรพรสิทธิภัย จะทวงคำตอบกับ รักษาราชการทรงศิริ นะเลขารักษาราชการเลขาสคบ ว่าคุณจะเพิกถอนใบอนุญาตสคบเมื่อไหร่ นะครับ แล้วผมจะจะบอกเลยว่า สัปดาห์ต่อไปนะ เราจะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษ นะครับ นะ ต่อปปป และให้ส่งปปชไปดำเนินการไป นะครับในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะครับ พี่น้องประชาชนครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับเนื่องจากว่าปีหน้าเป็นปีที่ผมอยากจะวางมือต่อ การทำหน้าที่ของประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมนะครับ เพราะถึงเวลาที่เราคิดว่าเราอยากจะพักรับพักบ้างแล้วนะครับนะ แต่ในสัปดาห์นี้ นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรมาก แต่สัปดาห์หน้านะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับในช่วงของ วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับ นะครับเพราะยี่สิบห้าผมติดศาล พรุ่งนี้ผมติดศาลอาญารัชดาพรุ่งนี้ผมติดศาลอาญารัชดาสามคดี พี่น้องประชาชนคนในประเทศครับ ถ้าพรุ่งนี้ใครว่าง ไปดูการสืบพยาน คดีผมกับลูกน้อง ลูกน้องบิ๊กโจ๊ก ที่ศาลอาญารัชดาทั้งหมดสองคดี นะครับ ไปดูผมถามค้านตำรวจดีกว่า นะครับถ้าใครอยากดูการถามค้าน พรุ่งนี้ ไปดูได้ที่ศาลอาญารัชดา ผมจะเป็นผู้ถามค้านลูกน้องบิ๊กโจ๊กด้วยตัวผมเอง เช้า พันตำรวจเอกชัดชัย ผู้กำกับตม.อุบล ฟ้องผมในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา บ่าย พันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัย ฟ้องผมด้วยข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา พี่น้องประชาชนก็ อยากดูการสืบพยานของอัจฉริยะ สามารถไปรับฟังได้นะครับผมเชื่อว่าศาลอนุญาตให้ฟัง นะ ฟังการสืบพยานได้นะครับ พี่น้องประชาชนครับ สิบกว่าปีที่ทำงานมาเพื่อสังคม นะ วันนี้ สามารถแก้ไขการทุจริต ของการตั้งด่านของฐานพรานตม.คลองลึก ผู้การสระแก้ว นะครับแล้วก็ สันติบาล แล้วก็ตำรวจ ที่ด่านคลองลึก อรัญญประเทศ ตลาดโรงเกลือ นะครับจังหวัดสระแก้ว แต่เดิมเนี่ยมีการเก็บเงินพวกกระบวนการคอลเซ็นเตอร์หัวละ สามพัน บาท ซึ่งหลังจากที่ผมได้มีการไลฟ์สด เปิดเผยความจริงต่อพี่น้องประชาชนคนในประเทศ ต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่ในกองทัพบก ที่มีการเปลี่ยนตัว ฐานพราน ที่อยู่ที่ด่าน นะครับคลองลึก นะจังหวัดสระแก้ว ทั้งชุดเปลี่ยนใหม่ ตำรวจ จังหวัดสระแก้วมีการตั้งด่าน สกัดกั้น กระบวนการคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นจีนสีเทา ขอบคุณนะครับ ตำรวจทุกหน่วย ที่วันนี้ได้มีการตั้งด่านอย่างเข้มแข็ง นะครับเพราะอ้างว่าไม่รู้ว่าเงินที่เอาไปเป็นของกระบวนการคอลเซ็นเตอร์ ผมก็ไม่ได้ว่านะครับ ถ้าคุณรู้จักแก้ไข เพราะการเติมม้าทุกวันของกระบวนการคอลเซ็นเตอร์ที่ปอยเปต มันเป็นเรื่องที่มีการบ่อนทำลายชาติ บ้านเมือง มีการ ให้พวกคอลเซ็นเตอร์ มาหลอกลวงพี่น้องประชาชนคนไทยและหลอกลวงพี่น้องชาวต่างชาติ ด้วยการให้มันเติมคอลเซ็นเตอร์โดยการเปิดบัญชีม้าทำเป็นข้อบัญชีม้าที่ปอยเปตโดยมีการรับสินบนของฐานพรานตม.คลองลึก นะครับ ตำรวจสันติบาล แล้วก็ตม.รวมทั้งตชด.ที่คลองลึกจังหวัดกระบี่รวมทั้งผู้การสระแก้วกับพวก ที่ผมเคยได้มีการไลฟ์สดไปแล้ว วันนี้ ได้รับแจ้งข้อมูลว่ามีการแก้ไข ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตัวฐานพราน นะครับแล้วก็มีการตั้งด่านสกัดกั้น อย่างเข้มแข็ง ก็ขอให้เป็นอย่างนี้ต่อไป นะครับวันหน้า เราจะมีการไปเยี่ยมเยียน นะครับ ที่คลองลึก จังหวัดอรัญญประเทศจังหวัดไอ้สระแก้วนะ เราจะต้องนะครับไปดำเนินการนะ กับ กลุ่มขบวนการที่รับเงินคอลเซ็นเตอร์นะครับ ต้องบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ผมทำหน้าที่ในการเปิดโปงความจริง ในการเปิดเผยความจริง แล้วก็ให้ข้าราชการรู้จักปรับตัว รู้จัก พึงระมัดระวังว่า คุณอย่ารับเงินโจร ไม่มีความลับใดๆในโลกนะครับที่จะสามารถนะไม่ไม่ให้เรารู้เราต้องบอกเลยว่าเรารู้ทั้งนั้นว่าคุณทุจริตอย่างไร นะครับ ถึงบอกว่าทุกเรื่องนะครับ ผม มีพรรคพวกเยอะอยู่ในวงการ ทั้งข้าราชการ นะครับ ทั้งตำรวจทั้งทหาร ทุกหมู่เรา นะ รวมทั้ง พี่น้องประชาชนที่เป็นแฟนคลับของผม ที่ส่งข้อมูลเบาะแส นะครับให้กับชมรมกรรมในการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ เรามีแฟนคลับเรามี เอฟ ซี ที่น่ารักอยู่กับเรามาสิบกว่าปีนะ ผมสัญญากับทุกคนนะครับว่า วันที่ผมวางมือ จากการทำชมรมช่วยเหลือกรรม วันนั้นนะ เราจะมีการอำลาอย่างเป็นทางการ นะครับ นะ ผมเชื่อว่า ผมจะมีการอำลาอย่างเป็นทางการ นะในวันที่ผมวางมืออย่างเป็นทางการ ผมอยากให้ทุกคน นะครับ เอาผมเป็นต้นแบบในการต่อสู้ชีวิต เอาผมในการเอาเป็นต้นแบบ ในการแก้ไข นะครับ ในการที่ ทุกคนต้องพึงระวัง ต่อไปนี้นะครับกฎหมายมันไม่เหมือนเดิม นะครับ ข้าราชการเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิม มือขยาวสาวได้สาวเอาพวกใครพวกมัน ประชาชนต้องพึ่งตัวเอง นะครับ นะประชาชนต้องพึ่งตัวเอง ต้องเรียนรู้กฎหมาย ทุกคนต้องไปเรียนนิติศาสตร์ อย่างน้อยสุดคือไปอบรมด้านกฎหมาย อย่างน้อยมีพื้นฐานกฎหมาย อย่าให้เขารังแกเราได้อย่าให้ตำรวจรังแกพวกเราได้ อย่าให้ข้าราชการรังแกเราได้ เราต้องรู้กฎหมายถ้าเราไม่มีความรู้กฎหมาย เราก็เหมือนคนโง่ที่ถูกเขาเอาเปรียบ นะครับ เหมือนเราเหมือนเรา ไม่รู้เราไม่เอาพูดอย่างง่ายๆ เหมือนเราไม่ได้เป็นช่างซ่อมรถอะ รถเราเสีย ช่างบอกอะไรเราเราก็ต้องเชื่อช่าง ช่างจะเก็บเงินเราเท่าไหร่ก็ก็ได้เพราะเราไม่ใช่เป็นช่าง มันเหมือนกันถ้าเราไม่มีความรู้กฎหมาย นะครับ นะ เราก็จะตกเป็นเหยื่อนะครับนะของพวกทนายความที่เรียกเงินเราแพงเราก็ตกเป็นเหยื่อของกระบวนการยุติธรรมนะครับ คนไหนบอกว่าหิวแสงก็ไม่ต้องมาฟังครับ นะ นะครับคนไหนหิวแสงก็ไม่ต้องมาฟังผม ผมพูดกับแฟนคลับของผมที่ผมรักแฟนคลับผมทุกคนนะครับ นะ ผมบอกให้เลยว่า ผมอยู่กับวงการนี้มาสิบกว่าปี คนรักผมเยอะกว่าคนเกลียด ผมมีข้าราชการที่รักผมจำนวนมาก เพราะผมไม่เคยปักปำข้าราชการคนไหน แล้วผมไม่เคยเอาข้าราชการคนไหนนะครับ ถึงตาย ยกเว้นคดียาเสพติด ยกเว้นคดีค้ามนุษย์ ผมให้โอกาสคนแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ผมให้โอกาสคนในการแก้ไขในสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาด ไม่มีใครไม่ไม่เคยผิดพลาด แต่เมื่อเมื่อผิดพลาดแล้วรู้จักแก้ไขเหมือนด่านคลองลึก ผมให้อภัย ผมถือว่าผมไม่ติดใจ แต่เมื่อผมให้อภัยแล้ว คุณยังมีการเก็บสวย คุณยังมีการเก็บเงินคอลเซ็นเตอร์ ผมยืนยันแล้วว่า ผมจะนำเจ้าหน้าที่ส่วนกลาง ลงพื้นที่ไป ปัจจุบันผมเป็นที่ปรึกษาของประธานกรรมาธิการความมั่นคง และกำลังจะได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาของประธานคณะกรรมการสว เรื่องของสิ่งแวดล้อม ที่วุฒิสภา การทำงานเพื่อสังคมของชมรมกรรมก็ยังทำต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา ผมจะจะบอกทุกคนนะครับว่าเราไม่มีแสง เพราะเราทำงานเพื่อสังคม เราไม่ต้องการแสง เราไม่ต้องการเงิน คนยากจน ผมไม่เคยสนใจ เพราะว่าเราจะไปเก็บเงินเขาทำไม เขาลำบาก ชีวิตเขาลำบากนะ เราเก็บเงินคนรวยมาช่วยคนจน นี่คือความสุขของผม ที่สามารถเอาเงินคนรวย ที่มีใจศรัทธาในชมรมกิจกรรม เอามาช่วยเหลือคนจนที่เขาตกระกำลำบากนะครับ ผมต้องบอกว่าทุกอย่างนะ เราให้โอกาสคน แต่หากไม่แก้ไขก็สู้กันไปนะครับนะผมบอกเลยว่าชีวิตผมเนี่ย มาถึงวันนี้มันมันใช้ชีวิตคุ้มค่านะครอบครัวมีความสุขนะครอบครัวอยู่อย่างมีความสุข แล้วก็มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนยากคนจนนะที่ทำให้เขาได้พ้นทุกข์ทำให้เขาได้รับการคลายทุกข์นะครับ เราได้แก้ปัญหาให้กับชาติบ้านเมือง ในการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในการทุจริตของหน่วยงานตำรวจ เราอยากเห็นตำรวจเป็นมืออาชีพ ผมลืมไป ผมต้องขอบคุณผู้กำกับสน.ชนะสงคราม แล้วก็น้องๆคณะพนักงานสอบสวนสน.ชนะสงครามนะครับ ฝากผู้ฝากผู้ที่จะมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ แล้วก็ฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผมจะไปใช้บริการของสน.ชนะสงครามนะครับ ได้เห็นการทำงานของตำรวจสน.ชนะสงคราม ในการบริการนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ นะครับที่อยู่ต่อข้าวสาร ในการบริการประชาชนที่เป็นคนไทย ในการบริการประชาชน นะครับทุกคนด้วยอัธยาศัยด้วยรอยยิ้ม นะครับแล้วก็สถานที่สะอาดนะครับสถานที่ของโรงพักสน.ชนะสงครามสะอาดสะอ้าน แล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีอัธยาศัยของน้องๆคณะพนักงานสอบสวน น้องๆทุกคน นะครับผมชื่นชมจากใจผมอยากให้เป็นโรงพักต้นแบบด้วยซ้ำไปที่สน.ชนะสงคราม ที่ผมได้ได้ไปเห็นแล้ว ประทับใจ ในการเป็นโรงพักต้นแบบ ของการให้บริการประชาชน แต่อยากจะฝากถึงพลเอกกิรรัตน์ พันเพชร อยากจะฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ขณะนี้สน.ชนะสงครามยังขาดปรินเตอร์ยังขาดคอมพิวเตอร์นะครับนะที่มีสภาพเก่าแล้ว ผมจะไปให้มันก็ไม่ดี นะครับเพราะเดี๋ยวหาหาว่าผมมีการไปแจ้งความที่สน.ชนะสงครามแล้วผมเอาปรินเตอร์ไปให้หรือเอาคอมพิวเตอร์ไปให้จะเป็นการติดสินบนเจ้าพนักงาน ก็ฝากถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกกิรรัตน์ พันเพชรซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดี นะครับช่วยหางบประมาณ ในการเติมเต็มให้กับ คณะพนักงานสอบสวนน้องๆนะครับที่อยู่สน.ชนะสงคราม น่าจะขาดปรินเตอร์อยู่ประมาณสักห้าชุด คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอยู่ประมาณห้าชุด นะครับก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เป็นประธานกตลก็ได้นะครับของสน.ชนะสงครามหรือพ่อค้าแม่ค้าที่มีเงินมีทองนะครับช่วยบริจาคปรินเตอร์แล้วก็คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ <coughs> นะตั้งโต๊ะให้กับสน.ชนะสงครามสักห้าเครื่อง จะเป็นจะกราบขอบพระคุณอย่างสูงอันนี้ฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่า เมื่อโรงพักเป็นต้นแบบในการทำความดีในการบริการประชาชนก็ต้องชื่นชมเพียงแต่ขาดอุปกรณ์เรื่องคอมพิวเตอร์กับปรินเตอร์ ก็ฝากผู้ใหญ่นะครับที่รักชมรมช่วยเหลือกรรมนะครับช่วยนำไปมอบให้กับสน.ชนะสงครามสักห้าชุดทั้งปรินเตอร์นะครับนะพร้อมทั้งหมึกนะแล้วก็คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะให้กับน้องๆคณะพนักงานสอบสวนที่น่ารักทุกคนที่สน.ชนะสงคราม นะอันนี้ชื่นชมจากใจจากใจผมที่ไปนั่งดู การทำคดี ของน้องๆสน.ชนะสงคราม เกือบสองชั่วโมง นะครับ นะอันนี้คือสองชั่วโมงที่เราไปนั่งดูการทำงานของสน.ชนะสงคราม ปลื้มใจ แล้วก็ดีใจที่ ได้เห็นโรงพักต้นแบบ มีผู้กำกับลงมาดูแลนะครับ นะผู้เสียหายลงมาดูแลความรวดเร็วมีรองผู้กำกับสอบสวนมาดูแลสำนวนคดีนะครับมี เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย มาดูแลชาวต่างชาติ ด้วยความเป็นกันเอง นะอันนี้คือต้องชื่นชมนะครับก็ฝากนะครับว่าถ้าใครมี เงินเหลือมีจิตศรัทธานะครับ เมื่อได้จากผมเนี่ยเป็นคนไปแจ้งฟาร์ม ผมไม่สามารถที่จะให้ได้ถ้าผมไม่มีคดีฟาร์มที่สน.ชนะสงคราม นะครับพรุ่งนี้คอมพิวเตอร์ห้าเครื่องกับโน้ตบุ๊กสำหรับผมคงไม่เกินความสามารถที่จะหาไปบริจาคให้กับสน.ชนะสงครามได้ก็ฝากถึงนะครับ ว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับคนใหม่หรือ นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกกิตติรัตน์ พันเพชรนะครับช่วยดูงบประมาณให้กับสน.ชนะสงครามด้วยครับ แล้วก็ นะน่ารักทุกคนนะครับนะใครลองไปใช้บริการดูผมประทับใจมากนะครับนะอันนี้เป็นตัวอย่างของโรงพักต้นแบบของประเทศไทยก็ได้ที่ได้มีการเห็นการทำการทำงานอย่างมืออาชีพ นะครับมืออาชีพจริงๆชื่นชมผู้กำกับสน.ชนะสงครามจากใจนะน้องๆทุกคนนะครับทุกคนที่ที่ผมนั่งดูอยู่สองชั่วโมงเต็มๆนะอันนี้เป็นเป็น ความตั้งใจจริงที่อยากจะไลฟ์สด แล้วก็ชื่นชมน้องๆสน.ชนะสงครามนะโรงพักอื่น ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ ผมอยากให้มาดูต้นแบบของสน.ชนะสงครามเป็นโรงพักที่ ที่เห็นแล้วประทับใจนะไม่ใช่เฉพาะผมนะครับ ฝรั่งชาวต่างชาติทุกคนก็นะครับ happy แล้วก็ ยกนิ้วให้นะครับว่า very good นะครับนะที่ การบริการของตำรวจที่หายากในประเทศไทยที่ได้พบเจอที่สน.ชนะสงครามเป็นครั้งแรกนะ เป็นครั้งแรกที่ทำชมรมพฤติกรรมมาสิบกว่าปีเนี่ย ได้เห็น รอยยิ้มของตำรวจสน.ชนะสงครามได้เห็นประชาชนที่มาใช้บริการที่สน.ชนะสงครามแล้วมีความสุข แล้วก็มีรอยยิ้มอย่างเป็นกันเองนะครับอันนี้คือจากใจจากชมรมช่วยเหลือกรรมนะครับนะ ก็ฝากถึงนะครับผู้ใหญ่นะครับใจดีก็ช่วยๆกันนะครับหาคอมพิวเตอร์แล้วก็ปรินเตอร์ให้กับน้องๆนะคณะพนักงานสอบสวนที่สน.ชนะสงครามอย่าให้ก็น้องเขานะครับ ต้องควักกระเป๋าตัวเองเลยนะช่วยกันหน่อยนะครับนะครับนะ ก็อยากจะฝากตรงนี้นะครับเนาะ สิ่งที่ ต่อไปที่เราพวกเราจะต้องช่วยกันก็คือ ทำอย่างไรก็ได้นะครับในการเปิดเผยนะ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงเปิดเผยความจริงนะครับคนที่ไม่ดีนะครับต้องเอามาลงโทษตามกฎหมาย อย่าให้สังคมเราบิดเบี้ยวมานานหกปีที่ผมรอคอยมีการตรวจสอบ ผมยินดีนะครับไม่ว่าใครก็ตามสามารถตรวจสอบผมได้ ทุกมิตินะครับไม่ว่าจะตรวจสอบอะไรผมตรวจสอบได้หมดผมยินดีให้ทุกคนตรวจสอบผมได้ทุกมิตินะครับเพราะผมเชื่อมั่นว่าผมขาวสะอาดนะครับนะ ยินดีให้ตรวจสอบได้ทุกหน่วยงานทบวงกรม นะครับ นะแต่อย่ากล่าวหาผมนะครับโดยที่ไม่มีหลักฐานนะครับนะ โดยไม่มีหลักฐานนะ นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับก็มีกำลังใจนะต่อสู้เพื่อเราอีกหนึ่งปีในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนะก็ยืนยันต่อพี่น้องประชาชนคนยากจน มีอะไรที่ ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีอะไรที่ แจ้งความแล้วตำรวจไม่รับแจ้ง โทรหาผมนะครับแต่ผมขอร้องอยู่อย่างนะครับว่า เมื่อผมบอกแล้วขอให้ทำตาม ถ้าคุณไม่ทำตามนะครับ ก็จะไม่มีใครสามารถแก้ไขให้คุณได้นะครับผมยืนยันนะครับว่า ผมสามารถทำให้ตำรวจเนี่ยนะครับ แก้ไขปัญหาให้คุณได้ภายในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ นะ ผมสามารถทำให้ตำรวจแก้ไขปัญหาให้คุณได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ต้องเป็นคดีอาญาและต้องเป็นคดีที่คุณถูกกลั่นแกล้งนะครับนะจริงๆเราบริการให้ฟรีโดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวแล้วก็มาพบผมเนี่ย ไม่ต้องกลัวพบผมไม่ได้นะครับผมเป็นคนที่เข้าถึงง่ายนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับทุกคนรู้จักผมได้เจอที่ไหนทักทายได้แล้วก็ขอความช่วยเหลือผมได้นะครับแต่ ขอให้ฟังผมนิดนึง อย่าใช้ สิ่งที่ผมบอกแล้ว นะครับ ไม่ไปทำตาม แล้วก็มาโวยวายแล้วก็มาอาละวาดผมนะครับ ข้อสำคัญที่สุดคือสุดท้ายคือ อย่ายืมเงินผมนะครับส่วนมากที่โทรมาจะยืมเงินผมทั้งนั้นเลยนะครับนะ ขอร้องเลยว่า ให้ผมช่วยแก้ปัญหาเรื่องคดีดีกว่าคดีอาชญากรรมดีกว่าถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับผมยืนยันว่าผมสามารถแก้ไขปัญหาคุณได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะรับรองคุณได้รับความเป็นธรรมอย่างแน่นอนนะครับ นะถ้า แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับชมรมอาชญากรรมไม่เคยเก็บเงินคนจนนะครับใครเอาชื่อผมไปอ้างนะครับแจ้งความดำเนินคดีได้เลยนะแล้วผมจะไปเป็นพยานให้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับเริ่มหนาวแล้วนะครับดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ สวัสดีครับ